แจ้งข่าว แจ้งข่าว ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับเงินเยียวยาเด็กนั้นมีอะไรบ้าง วันนี้จะมาแจ้งให้พ่อแม่และผู้ปกครองทราบ เด็กคือผู้ที่มีอายุ 0-6 ปี โดยกลุ่มนี้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดให้อยู่ในกลุ่มเปราะบาง มีสิทธิ์ขอรับรายได้อยู่ 2 ช่องทางคือ 1. เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด พ่อแม่มีฐานะยากจน 2. เงินสงเคราะห์บุตร พ่อแม่มีประกันสังคม โดยทั้งสองโครงการนี้จะได้รับเงินเยียวยาคนละ 600 บาทต่อเดือน จนกว่าจะมีอายุครบ 6 ปี ไม่เกินคนละ 43,200 บาทตลอดโครงการ สำหรับผู้ปกครองที่ลงทะเบียนทั้งสองโครงการ จะได้รับเงินรวมกัน 1,200 บาทต่อเดือน รับ 2 ช่องทางผิดไหม ไม่ผิด แต่ต้องเข้าเกณฑ์ที่จะได้รับทั้งสองโครงการสำหรับเกณฑ์การพิจารณาเงินอุดหนุนบุตรเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เด็กต้องมีสัญชาติไทย พ่อหรือแม่ต้องมีสัญชาติไทย เด็กเกิดหลัง 1 ตุลาคม 2558 ครอบครัวมีฐานะยากจน ไม่ได้อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือเอกชน พ่อแม่ต้องมีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี ส่วนเกณฑ์พิจารณาเงินสงเคราะห์บุตรประกันสังคม เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย อายุ 0-6 ปี เหมาจ่ายรายเดือน 600 บาท รับสิทธิ์ไม่เกิน 3 คน หากมีลูก 4 คนจะต้องเอาสิทธิ์ของพ่อ 3 คน และอีก 1 คนใช้สิทธิ์ของแม่ในการรับเงินสำหรับสถานที่ติดต่อขอรับเงินเยียวยา เงินอุดหนุนบุตรเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด สามารถขอรับสิทธิ์ได้ที่เทศบาล เขต หรืออบต.เงินสงเคราะห์บุตร สามารถขอรับสิทธิ์ได้ที่ฝ่ายบุคคลประจำบริษัท และสำนักงานประกันสังคม ในความเป็นจริงแล้ว มีพ่อแม่และผู้ปกครองหลายท่านที่ไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ให้เด็ก หากพ่อแม่และผู้ปกครองมีความสนใจ สามารถไปขอรับสิทธิ์ได้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ